วันนี้เพิ่งมี Teaser Trailer ใหม่ของ Gifted ที่เป็นซีรีส์ X-Men ของ Fox TV นะครับ ก็ โดยที่ Gifted เนี่ยจะเล่าเรื่องของครอบครัวที่มีลูกเป็น mutant แล้วก็คือต้องพา ลูกชายและลูกสาวเนี่ยหนี ตัวกลุ่มที่ไล่ล่าที่จะจับตัวลูกชายและลูกสาวไปเป็นตัวทดลอง
I taught you how to swim.
You.
I can teach you this.
What? Dude.
นี่ก็คือ Polaris นะครับ หรือ Lorna Dane ซึ่งใน comic เนี่ยเป็นลูกสาวของ Magneto แล้วก็มีพลังเหมือนกันคือควบคุมแม่เหล็กได้
This is a burden.
นี่ก็คือ Warpath เป็น mutant อินเดียนแดงที่มีพลังเยอะที่เป็นหัวหน้าของพวกพา mutant หลบหนี นี่คือ Blink ที่เราเคยเห็นในหนังแล้ว แล้วก็คือในนี้เธอก็ยังสร้าง portal สำหรับ warp ได้เหมือนเดิม
It's also a gift.
และนี่ก็คือ Eclipse ซึ่งใน comic เนี่ย ส่วนใหญ่จะใช้ชื่อว่า Sunspot แล้วก็คือสามารถดูดพลังจากแสงอาทิตย์มาเป็นพลังงานของตัวเองได้